นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับเป็นตะกร้อคู่เอกนะครับ อยู่หน้าเฟรมไหนสุดนะครับเจ้าซ่าคลองตันนะครับยืนคู่กับน้องกาฟิลปีดีนะครับ ห่างหายจากวงการตะกร้อสายเดิมพันไปนานนะครับเจ้าซ่าคลองตันนะครับ แอดมินจำได้นะครับเจ้าซ่าคลองตันนี่ไปเตะอยู่ที่ตรงพระราม3นะครับ นุ่งกางเกงยีนนะครับ หลุดลุ่ยนะครับเหมือนคนเตะแต่ก็ไม่เป็นนะครับ ไปต่อให้พม่าอยู่แถว พระราม3สาธุประดิษฐ์นะครับ โอ้ถือว่าเป็นตะกร้อที่นิ่งมากนะครับเจ้าซ่าคลองตันอีกคนหนึ่งนะครับ ใครที่รับชมอยู่ทางบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ
เอาคู่อื่นเราเลยคู่นี้ราคาเพี้ยน จริง ถ้าเป็นรอง2-1จะเตะทำไมตะกร้อ
คู่ต่อไปเป็นโคราชเดินสายนะครับจบจากคู่เอกนะครับเป็นโคราชเดินสายนะครับ คุณสุกัญญาหนุนโชคนะครับโคราชเตะตี 3หรือ ฝนมันตกนะครับได้เตะตะกร้อคู่แรกช่วง3 ทุ่มนะครับ ก็เลยทำให้ล่าช้าคู่ต่อไปเป็นโคราชนะครับโคราชเตะสองคู่ต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะครับคู่แรกได้เตะ3 ทุ่มนะครับ 0-0นะครับ เอาเปิด เอา แปมาก่อนซาเปิดหัว ซายกขึ้นไปกาฟิลมงไปบ๊อบบี้เปิดเข้าตัวเล็กยกขึ้นมาบ๊อบบี้บงยอดฝั่งตัวเองนะครับโอ้ แต้มแรกอยู่ที่ฝั่งปีดีนะครับ 0-1นะครับเอาครับกาฟิลบงไปเรียบร้อย 1-0นะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่บ๊อบบี้บ๊อบบี้มงยอดเรียบร้อย ทักทายชิดภูพานนะครับเทอรี่ยังไม่เตะนะครับทักทายมัดจำปานะครับ พี่กบ ข้างหน้าถอยให้หลังคนละ1 ก้าวได้ไหมถอยลงมาไม่งั้นก็ถบออกฝั่งซ้ายขวา ทักทายกบผาเลือดนะครับทักทายชากาฬสินธุ์ด้วยนะครับ คุณสุกัญญาหนุนโชคบอกควรให้ทางไกลเขา คือนักกีฬามาถึงพอๆกันนะครับที่นี่มันมีฝนตกทำให้มันหยุดทำการแข่งขันล่าช้านะครับ 4-1นะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอากาฟิวมงไป เอาบ๊อบบี้เปิดบ๊อบบี้ยกขึ้นมาอยู่ที่บ๊อบบี้เอามงมาเรียบร้อย ทักทายป๋าแหวนด้วยนะครับ ผมนบประทายเข้าใจครับป๋าเข้าใจแต่ว่านักกีฬามาพอๆกันนะครับแต่โคราชนี่มาถึงก่อนแน่นอนนะครับ แล้วก็ทยอยกันมาแล้ว ได้ทำความสะอาดสนามเสร็จประมาณ3 ทุ่มนะครับ ก็เลยทำให้การแข่งขันล่าช้านะครับ แต่เราก็พยายามตัด ให้แต้มเหลือน้อยลงเตะเกม12นะครับ ไม่มีการวอร์มนะครับลงมาก็ใส่กันเลยนะครับ ต่อไปก็โคราชเตะ2แผลเลยนะครับ ทักทายชาญตีกุลด้วยนะครับ จริงๆนะอยากเห็นเจ้านบ ตะกร้อเหลี่ยมแปลกนะครับใช้เก้าอี้นะครับ เก้าอี้หลังจานเสิร์ฟตะกร้อนะครับ เอายกขึ้นไป เอามงไปโอ้เรียบร้อยนะครับ1-5นะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่บ๊อบบี้บ๊อบบี้บงมาเรียบร้อย ทักทายเจ้าตั้มกาหน้าด้วยครับทักทายกับฟิวน้อยด้วยนะครับ 5-1นะครับพี่เจ้าเล็กเสิร์ฟมาเอากาฟิวเปิดหนึ่งเจ้าซะยกขึ้นไปกาฟิวโอ้ยกหล่น ซาเปิดยกขึ้นไปอยู่ที่กาฟิวมงเข้าไปบ๊อบบี้เปิดยก บ๊อบบี้มงมาเรียบร้อยไหม นะครับ ทักทายคุณสปอร์ตกันนะครับขาดนะครับ เจ้าซะ ไม่เปลี่ยนนะครับ 6-1นะครับ โอ้กาฟิวมงออกอีกนะครับ1-6นะครับ6-1นะครับ 1-6แล้วครับ เอากาฟิลแปรไปก่อนบ๊อบบี้เปิดหัวบีตัวเล็กยกขึ้นมาเอาบ๊อบบี้โมงมาโอ้ยโมงไม่ข้าม6-2นะครับ เอาเปิดเขาเอายกขึ้นมาอยู่ที่บ๊อบบี้บงมาโอ้เรียบร้อย ลุงยักษ์ไม่มานะครับ ป๊อกไปไหมครับเจ้าป๊อกมาอยู่นะครับอยู่ข้างๆสนามนะครับเมื่อตอนเย็นเห็นอยู่นะครับ ป๊อกลาดพร้าวมาอยู่นะครับ 7-2นะครับ เสิร์ฟออกนะครับ ไปเอาญี่ปุ่นไปเอาญี่ปุ่นไล่สดอยู่ เอ้ยนะครับโอ้โหนะครับโมงดีนะครับ โอ้ยกาฟิวบ่งออกอีกนะครับ เนี่ยเตี้ย เนี่ยเตี้ย
ปักก้อย
8-2นะครับ โอ้ยเสิร์ฟดีนะครับ เอาละครับอยู่ที่กาฟิวมงยอดโอ้2-8นะครับ2-8อุ้ยยังไม่เตะนะครับ เดี๋ยวถามพ่อน้องกาฟิลว่าจะอุ้ยกับน้องกาฟิลจะได้เตะไหมครับ พ่อกบพ่อกบ พ่อกบ พ่อกบ ไอเขาได้เตะไหมเหลี่ยมหลังเท้าได้เตะไหม เพจตะกร้อไฮไลท์มัน มาเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ถ้าพิมพ์ไม่ขึ้นมันไม่เจอ เอาเฟซมาเดี๋ยวผมพิมพ์ให้
ติดตรงไหนทำไงอ่ะ
4-8 นะครับ โคราชเตะคู่ต่อไปนะครับ เอาโอ้ผมมองไปทางนู้น4-8 นะครับ เอาสะเสิร์ฟไปเอาบ๊อบบี้เปิด เอายกขึ้นมา เอามวงมาเรียบร้อย ไอ้โคราชคู่ต่อไปชื่ออะไรนะ ใครเตะนะ
ไอ้
อ้อ
ไม่ใช่อ้อ ก้อนไอ้ก้อน
ไอ้ก้อนกับใคร
ก้อนอัน
ก้อนอัน
ก้อนอันแล้วก็ไอ้ พี
ก้อนอันพีนะครับ คู่ต่อไปเป็นโคราชเดินสายนะครับก้อนอันพีนะครับ4-8 นะครับ 8-4 นะครับ เอาโมงไปโอ้โหโมงดีนะครับกาฟิล4-8 นะครับ คู่นี้ชิงกันอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ หนุ่มอนุชิตพืชผลนะครับ 8-4 นะครับ เอาละครับนำไป9-4 แล้วครับ4-9 นะครับ เอาละครับนำไป10-4 เลยนะครับ ยืนห่างใช่ครับน้องกาฟิวยืนห่างไปนะครับ บด ถอยก่อนถอยก่อน คู่ต่อไปเป็นโคราชเดินสายนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ4-5 คู่นะครับ แอดมินไลฟ์สดให้ดูทุกคู่นะครับจนจบนะครับ เหลืออยู่ประมาณ4 คู่ 5 คู่นะครับ เหลือโคราชเดินสาย2เหลี่ยมแล้วก็เตาปูนนะครับ มีประมาณเหลืออยู่4 หรือ 5 คู่ประมาณนั้นนะครับ ทักทายหนุ่มอนุชิตพืชผลด้วยนะครับ คู่ต่อไปเป็นโคราชเดินสายนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอามงยอดพี่ตัวเล็กเปิดหนึ่งยกขึ้นไปอยู่ที่บ๊อบบี้มงมาเรียบร้อย จบเกมนะครับบ๊อบบี้พี่ตัวเล็กเอาชนะน้องกาฟิวกับสะของตันไปนะครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปเป็นโคราชเดินสายนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปคู่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ค่อยดูคู่โคราชนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ